อริยมรรคซึ่งมิใช่อริยอัฏฐังคิกมรรค ภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งอริยมรรค และอนาริยมรรคแก่พวกเธอ เธอทั้งหลายจงฟังความข้อนั้น ภิกษุทั้งหลาย อนาริยมรรคเป็นอย่างไรเล่า คือ ปาณาติบาต อทินนาทาน กาเมสุมิจฉาจาร มุสาวาท ปิสุณวาท ผรุสวาท สัมผัปปลาปวาท อภิชฌา พยาบาท มิจฉาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอนาริยมรรค ภิกษุทั้งหลาย อริยมรรคเป็นอย่างไรเล่า เว้นจากปาณาติบาต เว้นจากอทินนาทาน เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากมุสาวาท เว้นจากปิสุณวาท เว้นจากผรุสวาท เว้นจากสัมผัปปลาปวาท อนะภิชฌา อัพยาบาท สัมมาทิฏฐิ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรียกว่าอริยมรรค